สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง นะคะ วันนี้วิทยาศาสตร์
เราจะมาทบทวนในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกกันนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปความรู้มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
วัฏจักรชีวิตของพืชดอก หมายถึง การเปลี่ยนแปลงของพืชตั้งแต่งอกจากเมล็ด เจริญเติบโต เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วมีดอก ซึ่งดอกทำหน้าที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ ให้ผลและเมล็ด หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดจะมีวัฏจักรที่คล้ายๆกันดังนี้ หนึ่ง เมื่อนำเมล็ดไปปลูกจนมีสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการงอก เมล็ดก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต้นใหม่ สอง เมื่อเมล็ดเริ่มงอก เป็นต้นอ่อนรากจะเริ่มดูดน้ำได้ ลำต้นเล็กๆเริ่มโผล่ขึ้นจากดิน และมีใบที่เริ่มจะสร้างอาหารเองได้ สาม เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ ต้นพืชจะเริ่มออกดอก ซึ่งดอกจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ สี่ เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์จะออกผล ซึ่งผลจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน เมื่อสภาพแวดล้อมมีความเหมาะสม พืชจะเกิดการหมุนเวียนเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยว วัฏจักรชีวิตของมะพร้าว มีวัฏจักรชีวิตประมาณ สี่ถึงหก ปี ต้นมะพร้าวที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์ จะเปลี่ยนไปเป็นผลและเมล็ด เมื่อเรานำผลและเมล็ดไปปลูก ก็จะกลายเป็นต้นอ่อน และต้นอ่อนก็เจริญเติบโตไปเป็นต้นมะพร้าว ซึ่งจะมีลักษณะหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของมะพร้าว ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเรียงคู่ วัฏจักรชีวิตของมะม่วง มีวัฏจักรชีวิตประมาณ สี่ถึงหก ปี ต้นมะม่วงที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์ จะเปลี่ยนไปเป็นผล และภายในผลจะมีเมล็ด เมื่อเรานำเมล็ดไปปลูก ก็จะเป็นต้นอ่อน และต้นอ่อนก็เจริญเติบโตไปเป็นต้นมะม่วง ซึ่งจะหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของมะม่วง ต่อไปเรามาดูวัฏจักรชีวิตของพืชดอกจากคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูการกระจายเมล็ดของพืชดอก เด็กๆรู้ไหมคะว่าเมล็ดของพืชดอกมีการกระจายวิธีไหนบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การดีดกระเด็นไปเอง พวกนี้จะมีผลเป็นฝัก เมื่อแก่จะแตกบิดทำให้เมล็ดกระเด็นไป เช่น ถั่ว ต้อยติ่ง สอง น้ำพาไป พวกนี้มักมีผลแห้ง เช่น มะพร้าว หรือพืชน้ำ สาม ลมพาไป พวกนี้เมล็ดจะเล็กเป็นฝุ่น เช่น กล้วยไม้ หรือมีปีกมีขน เช่น เมล็ดยาง เมล็ดของต้นรัก สี่ สัตว์พาไป พวกนี้เมล็ดมักมีขนและมีน้ำเหนียวเหนียวติดตัวสัตว์ไป หรือมีขนติดตัวสัตว์ไปได้ เช่น กระรอก นก และนี่ก็คือการกระจายเมล็ดของพืชดอกค่ะ ช่วงคำถามชวนคิด ข้อที่หนึ่ง มะม่วงมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับพืชใด กอไก่ ปรง ขอไข่ ถั่วเขียว คอควาย เฟิร์น ขอไข่ ถั่วเขียว ข้อที่สอง เมื่อต้นพริกเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ผลผลิตเป็นอะไร กอไก่ ใบ ขอไข่ ดอก คอควาย เมล็ด ขอไข่ ดอก ข้อสาม ข้อใดช่วยให้พืชดอกกระจายเมล็ดไปได้ไกลมากที่สุด กอไก่ ลม ขอไข่ แสง คอควาย ฝน กอไก่ ลม ข้อ สี่ ผลสตรอเบอรี่เกิดจากส่วนใดของพืช กอไก่ ใบ ขอไข่ ผล คอควาย ดอก คอควาย ดอก ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ข้อใดแสดงวัฏจักรชีวิตของมะเขือเทศได้ถูกต้อง กอไก่ ต้นมะเขือเทศ ดอก ผล เมล็ดแก่ ต้นมะเขือเทศ ขอไข่ ต้นมะเขือเทศ เมล็ดแก่ ผล ดอก ต้นมะเขือเทศ คอควาย ต้นมะเขือเทศ ดอก เมล็ดแก่ ผล ต้นมะเขือเทศ กอไก่ ต้นมะเขือเทศ ดอก ผล เมล็ดแก่ ต้นมะเขือเทศ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำกันได้กี่ข้อเอ่ย
วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ การศึกษาชีวิตของพืชดอกนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในส่วนประกอบของดอกกันนะคะเด็กๆ พืชดอกบนโลกมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด พืชดอกมีส่วนประกอบคือราก ลำต้นใบและดอก ซึ่งดอกของพืชแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยดอกของพืชบางชนิดอาจจะมีกลิ่นหอม บางชนิดก็จะมีสีสันสวยงาม บางชนิดก็จะมีขนาดเล็ก และบางชนิดก็จะมีขนาดใหญ่ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เราไปดูตัวอย่างดอกไม้กันเลยค่ะ พืชดอกที่มีขนาดใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ดอกบัว ดอกทานตะวันค่ะ อันนี้ดอก ดอกบัวผุดนะคะ เป็นดอกที่มีขนาดใหญ่เลยนะคะ และดอกสุดท้ายก็คือดอกชบานั่นเองค่ะ อันนี้ดอกหน้าวัวนะคะ ดอกลิลลี่ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างพืชดอกที่มีขนาดเล็กกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มเป็นดอกที่มีขนาดเล็กนะคะ ะดอกพริกนะคะ ดอกพริก ดอกกระดุมทอง ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกไม้บางชนิดเด็กๆอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ดอก พุดนะคะ เป็นดอกที่มีขนาดเล็ก รูปนี้นะคะเป็นดอกยิปโซนะคะ ดอกยิปโซนะคะจะเด็กๆจะพบเห็นในช่อดอกไม้นะคะ ส่วนมากจะมาจัดในช่อดอกไม้หรือตกแต่งตามซุ้มต่างๆนะคะ เป็นดอกที่สวยงามและมีขนาดเล็กนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ดอก แก้วนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างของดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นดอกมะลินะคะ ดอกมะลินะคะที่เด็กๆใช้ไหว้แม่นะคะในวันแม่นั่นเองนะคะ รูปต่อไปเป็นดอกกระดังงาค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกจำปีค่ะ ดอกไม้พวกนี้ก็จะให้กลิ่นหอมเพื่อที่จะให้มาให้แมลงดึงดูดแมลงให้มาผสมพันธุ์นั่นเองนะคะ บางชนิดก็จะมีสีสันสวยงาม บางชนิดก็จะมีกลิ่นหอม เอาไว้ล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ ตัวอย่างดอกต่อไปอย่างเช่นดอกแก้วเจ้าจอมนะคะ ดอกสายน้ำผึ้งนะคะ เป็นดอกที่มีกลิ่นหอม ดอกสเลเตนะคะ บางคนเคยเห็นแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่รู้จักว่าชื่อดอกอะไรนะคะ เมื่อกี้เราดูตัวอย่างดอกไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ ในส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ พืชดอกนะคะ มีส่วนประกอบ อ่ะทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกันนะคะ อันแรกเลยคือเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดนะคะ จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ต่อไปเกสรเพศผู้นะคะ เป็นส่วนที่ อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีหลายอัน ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ เราเรียกว่าละอองเรณูนั่นเองนะคะ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คือละอองเรณูนะคะ ส่วนประกอบที่สามคือกลีบดอก กลีบดอกนะคะเป็นส่วนที่มีสีสันสวยงามนะคะ มีกลิ่นหอม เพื่อช่วยช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร จะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสร ขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ และส่วนประกอบสุดท้ายก็คือส่วนของกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่นั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เกสรเพศผู้คือส่วนที่เป็นสีเหลืองๆใช่ไหมคะอ่ะเกสรเพศผู้เซลล์สืบพันธุ์ของเกสรเพศผู้ก็คือละอองเรณูนะคะ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คืออ่ะ อยู่ด้านในสุดเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ เราเรียกว่าการถ่ายละอองเรณู หลังจากนั้นนะคะ ละอองเรณูก็จะงอกหลอดเข้ามาตามเกสรเพศเมีย ละอองเรณูงอกหลอดเข้ามาตามเกสรเพศเมีย และขั้นตอนที่สามนะคะ ละอองเรณู งอกเป็นหลอดยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะ เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่เราเรียกว่าการปฏิสนธินั่นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกมีอยู่ด้วยกันสามขั้นตอน ขั้นตอนแรก อ่ะ ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย เราเรียกว่าการถ่ายละอองเรณู หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สอง ละอองเรณูก็จะงอกเข้ามา อ่ะ ตามเกสรเพศเมีย และผสมกับเซลล์ไข่ เราเรียกว่าการปฏิสนธินะคะ เมื่อพืชดอกมีการปฏิสนธิแล้ว การปฏิสนธิก็คือเซลล์ไข่ผสมกับละอองเรณูนะคะ เมื่อพืชดอกผสมมีการปฏิสนธิแล้ว กลีบดอกนะคะ และเกสรเพศผู้ก็จะเหี่ยวและหลุดร่วงไป จะเหลือแค่ส่วนที่เป็น รังไข่ก็คือส่วนเกสรเพศเมียที่ยังมีการเจริญเติบโตต่อไปนะคะ รังไข่ รังไข่จะเจริญกลายไปเป็นผล ผนังรังไข่ จะเจริญ ไปเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ ออวุ้นก็คือเซลล์ไข่นะคะ ออวุ้น จะเจริญกลายเป็นเมล็ด ตรงนี้เด็กๆอ่าอ่าจำด้วยนะคะ คุณครูออกข้อสอบนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ภายในเมล็ดก็จะ เก็บต้นอ่อนและเก็บสะสมอาหารไว้ภายใน เพื่อเกิด เพื่อเกิดไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปนั่นเองนะคะ ภายในเมล็ดนะคะ ก็จะมีต้นอ่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสอนนักเรียนนะคะ ในส่วนประกอบของดอกนะคะ มีทั้งหมดสี่ส่วน แต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ แตกต่างกันนะคะ เมื่อพืชดอกนะคะ มีการปฏิสนธิแล้ว กลีบดอก เกสรเพศผู้ก็จะเหี่ยวและหลุดร่วงไป จะเหลือแค่รังไข่ ผนังรังไข่ออวุ้นที่มีการเจริญเติบโตต่อไปนะคะ รังไข่จะเจริญกลายเป็นผล ออวุ้นจะเจริญกลายเป็นเมล็ดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ สรุปง่ายๆให้เด็กๆดูนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากชมคลิปความรู้ไปแล้ว วัฏจักรชีวิตของพืชดอก นักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดที่อยากชมคลิปย้อนหลัง นักเรียนสามารถกดเข้าไปชมคลิปได้เลยนะคะ วิทยาศาสตร์ในวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ คุณครูฝากให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอน ที่ทำให้คลิปวิดีโอนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ